นิทานก่อนนอนวันนี้ขอเสนอเรื่องเสียงกระซิบของสายลม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่กลางทุ่งหญ้ากว้าง หมู่บ้านนั้นสงบเรียบร้อยและมีลมเย็นพัดผ่านทุกเช้าเย็น ทุกคนในหมู่บ้านเชื่อว่าลมนั้นมีชีวิต และคอยดูแลผู้คนเหมือนเพื่อนเก่าแก่ และในหมู่บ้านนี้เองมีเด็กน้อยคนหนึ่งชื่อว่าข้าวปั้น ข้าวปั้นชอบฟังเสียงลมมากกว่าสิ่งใด ทุกคืนก่อนนอน เขาจะเปิดหน้าต่างแล้วฟังเสียงลมพัดใบหญ้าเบาๆ เหมือนเสียงกระซิบที่ไม่มีถ้อยคำ คืนหนึ่งข้าวปั้นถามลมว่า ลมเอ๋ย ทำไมเจ้าถึงชอบพัดผ่านหน้าต่างบ้านฉันจังเลย ลมเย็นตอบเบาๆ เสียงเหมือนเสียงใครบางคนกำลังหัวเราะเบาๆ ในความมืด เพราะเจ้าฟังข้าเสมอ และเพราะเจ้าเชื่อว่าข้ามีตัวตน ข้าวปั้นตาโต เจ้าพูดได้จริงๆ ด้วย ลมหัวเราะอีกครั้ง แน่นอนสิ แต่มีน้อยคนนักที่จะได้ยินข้า เพราะคนส่วนใหญ่มักจะรีบเดิน รีบคิด รีบกังวลจนไม่ได้ฟังอะไรเลย คำขอของลม ลมเย็นเอ่ยขึ้นช้าๆ ข้าวปั้น เจ้าช่วยข้าได้ไหมอย่างหนึ่ง ปั้นตอบกลับว่า ได้สิ เด็กน้อยตอบอย่างมั่นใจ ข้าอยากให้เจ้าบอกกับผู้คนว่าบางครั้งความสุขไม่ใช่สิ่งที่ใหญ่โต แค่หยุดฟังเสียงธรรมชาติ ก็อาจจะพบสิ่งที่หายไปในใจของตัวเองแล้ว เด็กน้อยพยักหน้าและบอกว่า ฉันจะบอกให้ทุกคนได้รู้เลย ลมพัดผ่านตัวข้าวปั้นอย่างอ่อนโยนเหมือนลูบศีรษะ ดีมาก แล้วคืนนี้จงหลับฝันดีเถิด ข้าจะคอยเฝ้าหน้าต่างเจ้าเอง คืนที่ลมเฝ้าดูแล คืนนั้นลมเย็นพัดแผ่วเบา พอข้าวปั้นนอนหลับ ลมก็ลอยวนรอบบ้าน คอยกันแมลง คอยพัดเอาความร้อนออก ปล่อยให้ความเย็นสบายลอยอาบทั่วห้อง ดวงดาวบนท้องฟ้าส่องแสงแวววับ ทุ่งหญ้าไหวเคลื่อน คล้ายกำลังก้มลงกล่อมเด็กน้อยให้ฝันดี และเสียงลมก็แผ่วลงเรื่อยๆ เหมือนเสียงกล่อมนุ่มๆ ที่มีแค่เขาคนเดียวที่ได้ยิน ขอให้คืนนี้ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างของคุณเหมือนกัน และพาคุณหลับเข้าสู่ฝันดีอย่างอ่อนโยน